ขอบคุณมากครับ พ่อแม่พี่น้องที่ไปเลือกตั้ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวเขตสามตำบลลำจันเสาทุกๆท่านที่ออกไปใช้สิทธิ์นะครับ แล้วผมขอขอบคุณเป็นส่วนตัว ที่ บางท่านบางกลุ่มนะครับ ที่บอกว่า กาเบอร์สาม เพราะว่าด้วยความเกรงอกเกรงใจและรักใคร่ผมชอบคอผมเป็นส่วนตัว ก็เลยกาเบอร์สามให้กับลูกเขยของผม และส่วนพวกของเขาพวกของเบอร์สามพวกพวกของลูกเขยที่กาเบอร์สามเนี่ยเขาก็กาด้วยความรักความสมัครใจ ขอบคุณทุกๆท่านโดยที่กาให้โดยเต็มใจ เราสังเกตจากการเราวิ่งรถขอบคุณ มีคนออกมาต้อนรับเยอะเลย ออกมายกมือให้แสดงว่าเขากาด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆ เพราะว่าแม้แต่สลึงเดียว ซึ่งเป็นประวัติการเลยนะครับ ไม่เคยแจกใครเลย เพราะว่าไม่มีตังค์จะแจก เพราะว่าเราเป็นคนจน รถก็ยังจำนำอยู่ เลยเอาลูกเขยมาลงสอทอเพื่อจะหาเงินเดือนกิน เพื่อเข้าไปทำงานในเทศบาล รับใช้ประชาชน เข้าไปเพื่อเป็นลูกจ้างประชาชน เข้าไปเพื่อกินเงินเดือนประชาชน เข้าไปเพื่อทำงานให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับประชาชน เข้ามาเป็นลูกน้องประชาชน ไม่ใช่เข้ามาเป็นนายประชาชน เพราะฉะนั้นแล้วประชาชนอุตส่าห์เดินมาเลือกเรา เราต้องกราบขอบคุณเขาทุกคน ถ้านักการเมืองคนไหนได้แล้วไม่มาขอบคุณประชาชน ถือว่าพวกนั้นลืมบุญคุณประชาชน ผมสั่งลูกเขยว่าให้เจอคนแก่คนเฒ่าลำบากยากจนที่ไหนให้ขับไปส่งถึงบ้านเลย ไม่ว่าจะอยู่เขตไหนถึงจะไม่ใช่เขตเรา เพราะเรามีเงินเดือนกินจากเงินเดือนของภาษีประชาชน เราต้องทำเพื่อประชาชน เราต้องยึดการเมืองเป็นอาชีพ เลี้ยงตัว แล้วก็ทำงานรับใช้ประชาชน เพื่อให้ประชาชนมีความสุข คนแก่คนเฒ่าจะไปกดเงินคนกงคนแก่อะไรก็แล้วแต่ที่เขาไปไม่ได้ เราต้องไปส่งเขาเพราะช่วงนั้นเรามีเงินเดือนกินแล้ว เราต้องทำไปในสี่ปีที่เราเป็นอยู่ เราไม่ใช่หวังวันข้างหน้า แต่เราหวังว่าเราทำเพราะครั้งนี้เพื่อประชาชน พอเราอาสาเข้ามาเองไม่ได้มีใครบังคับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำให้เต็มที่ให้สมกับที่ท่านประชาชนเสียสละหยุดงานหนึ่งวันมาเลือกเรา และต้องนึกถึงบุญคุณประชาชนที่เขาอุตส่าห์ เหน็ดเหนื่อย กับการไปเลือกตั้งเดินมาตั้งไกล เพราะฉะนั้นแล้วจิตใจของประชาชนเราต้องเอามาไว้ในใจเรา เอาใจเขามาใส่ใจเรา ประชาชนเป็นเจ้านายเรา บางคนอยู่ที่สูง แต่ให้ประชาชนเนี่ยชะเง้อหา แต่ใครก็แล้วแต่ถ้าอยู่ที่สูงแล้วไม่ก้มลงต่ำไม่เข้าไปหา คนคนนั้นอย่ามาเล่นการเมือง เพราะฉะนั้นแล้วผมสั่งลูกเขย เบอร์สามนายกฤษณะเนี่ยนะครับ บอกว่าการที่เราเข้ามาครั้งเนี้ยเข้ามารับใช้ประชาชน ไม่ใช่หลอกประชาชนว่าให้ไปกาเขา มันเป็นเทคนิคการพูดงั้นไม่ใช่ ผมตั้งใจจริงๆ ถ้าผมสั่งลูกเขยว่า ถ้ามีใครแจ้งผมมาว่าลูกเขยผมก็ได้กระเดินกับประชาชนเนี่ยผมก็จะจวกทันที เพราะผมเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา แล้วก็คนจะเกรงใจผมเยอะ เพราะผมเป็นคนที่พูดจริงทำจริง เงินทองไม่โกงใคร ไม่เคยโกงใครเลยตั้งแต่เกิดมา เจอเงินร่วง หาเจ้าของนอกจากหาไม่เจอถึงต้องเอาเพราะไม่รู้จะทำยังไง แบบนี้มันเป็น หน้าที่ที่เราต้องช่วยเหลือประชาชน เพราะฉะนั้นแล้วการเข้ามาทำงานการเมืองบางคนเข้ามาแล้วมาดสูงมาดใหญ่มาดยิง เพราะฉะนั้นแล้วผมต้องบอกสี่ปีเลือกตั้งทีดีแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันเพราะว่าการที่สี่ปีเลือกตั้งทีเนี่ยมันทำให้คนจะเอาใจใส่ประชาชน สนใจประชาชน เพราะว่าหวังวันข้างหน้า เพราะบางคนไปอยู่หกสิบปีอย่างเงี้ยมันก็ไม่สนใจแล้วชาตินึงเลือกตั้งกันครั้งเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเข้ามาทำงานเพื่อประชาชน ควรเอาใจใส่ประชาชนขอบคุณครับ